อย่าจื้อเห็นไหมไหนล่ะนี่ไหนอ่ะ ถือว่า ไปไหนครับโอ้บาวเบียร์เมื่อนี้มาหาทองอีปมบ่ไส
สองจีโป้มครับมื้อนี้ก็ได้พอสมควรแล้วจีโป้มนี่นี่ตัวนึง
โอ้ย ใส่ใส่ใส่
เห็นปะ
เดี๋ยวดับไฟกันบาวเบียร์จัดการ ใส่ละ น้ำรถ อย่าจื้อเห็นไหมไหนล่ะนี่ไหนอ่ะ ถือว่า
เห็นเด้เห็นเด้
ไหน
นี่เห็นราคาเห็นปะ
ไปเอาไฟเบ็ดออก เออนั่นจับเอา
ราคา
เออ โอ้หมันแต่เฮ็ดโอ้ ทับเอาจังสีเลยบ่นี่
ซับจังซี่ล่ะครับ
โอ
แต่มันได้แต่ตัวผู้เด้ล่ะตัวแม่มันบ่ได้
้ โอ้เดี๋ยวตัวตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้เขาท่าว่ะสูตรนี่ ไหนมึงดูได้หลายปานใดแล้วนี่
โอ้ พอปนเลยเด้เนี่ย
ปาดโถมีตัวใหญ่เว้ยว้าบ่ธรรมดานี่บ่าวเบียร์
เกือบสิบแล้ว
ไปครับนี่พออีกแล้วว่าซั่น หลายครับเลยครับ ช่วงนี้ก็ นะ ปลายฝนแล้วครับเดือน กันยาแล้ว เนี่ยเสียง
ที่ใด
นี้แต่เสียงก็อยู่ไส เนี่ยครับ ให้มันอยู่ลึกหน่อยบ่รู้ละบ่าวเบียร์ว่า สิเอาได้บ่จากที่ทางไว้มันแปลนครับรอบหน้าให้มันออกมาค่อยซับเอา
อยู่เลิกวะไม่เห็นหรอก
กี่ปมบ่นี่ห้องเสีย
ที่ป้อม
โอ้ ยอดอึ้งห้องเว้ย อื้อหือ
บ่พอวะ ต้องจากข้างในออกมา
เอาละครับ มื้อนี้ บ่าวเบียร์ว่าตะวันกับซับได้หลายอยู่มื้อนี้ก็ ลองเบิ่งครับฝนตกมื้อนี้เริ่มเสียงห้องหลายครับ ยังบ่รู้ครับ แต่ก็ได้ละพอปนแล้วเด้เบิ่งดูบ่าวเบื่อบ่าวเบื่อสัตว์บ่าวเบียร์ โอ้ได้ปนหนึ่งตัวนี้ เครื่องโอ้ยเก็บเต็มขวดโคกปิโคลาตัวนี้โอ้ยธรรมดา
เครื่องนึง
เครื่องหนึงเครื่องหนึงเนาะ ถือว่าได้ขอนขวดแล้วครับ
แม่นบ่ล่ะฮะใส่มาที่บ่ให้
เนี่ยตัวนึงห้องอยู่พุ่น อีกคู่หนึ่งครับไม้ไป
นี่เด้
นี่ไว้ไว้เดี๋ยวมันจะห้องห้องแล้วมันซับเอาครับ
พอ กี้กี้กี้นี่ไป
เห็นไป เด่นดิ
ไหน
อยู่ใกล้นะ
หุ่น
มาครับพอแล้วครับ เบาเบียร์เจอแล้วครับ จัดไปเลยครับ ใส่ละ กี่โปมครับกี่โปม
ตัวแม่นมาหาเรา
เอาเอาตัวเมียพร้อม ตัวแม่ก็มาครับมาอยู่ปากหูเลย
ให้เอาตัวแม่กันเนาะ
ตัวแม่ก็
ใส่ใช้ระบุ
ไปแล้วบ่โอ้ตัวแม่ลังมาครับแต่หาหูตัวผู้บ่เห็น
นี่เด้
เออครับ นี่ตัวแม่มาหาตัวผู้ครับที่มันห้องนะครับลองดูโซ่ดู โอ้ตัวใหญ่ท้องไข่ได้มีแต่ไข่ด้วยนี่ อึ้งกับห้องครับฝนตกอึ้งห้องพร้อม มันจักสีมาไข่อย่างงามนี่ดอกอึ้ง เข้าเดือนกันยาล่ะ สิเบิดฝนล่ะ กับบรรยากาศบ้านๆครับ บ่าวไทบ้านครับ เลิกงานเลิกการมาก็ว่างๆก็หาเสียหาอยู่หากินครับ มาก็บ่ได้กินเด้ของป่า ขายคันสิไปหาซื้อก็แพงเด้ นี่เสร็จแล้วครับโอ้โหสัตว์เด็ด
เออ
เห็นด้วย
อ่า เออเอออู้ดีดดีดเออเอออู้
หาไว้ดีดมือ เนี่ยโอ้ได้ไงวะตัวผู้ดู โอ้ คักเติบอยู่นี่
วัวเขาเจ้าขายตัวสองบาทเลย
สองบาทต่อเดือนนี่
ตัวสองบาทครับ
บาทโท แพงหน่อยวะหายากเนาะซุมื้อนี้เนาะ
พุ่นมาพริกปลูกไว้
ก็สองบาทก็ซื้อว่าสมราคาอยู่สมเหตุสมผลอยู่แหละครับสมัยนี้
บ่มีพริกมาเก็บกินได้นี่ปลูกไว้
ครับนี่มีแต่สวนคือว่าสวนพอเพียงครับนี่มีทุกอย่างปลูกพริกปลูก
กำลังเริ่ม
กำลังเริ่มครับ
กำลังริเริ่ม
แต่ก็ได้กินแล้วล่ะครับนี่ผักบุ้งผักเบิ้งมีสระปลาครับปลาก็ใหญ่แล้วล่ะ
ก็ได้กินแล้ว
อื้อก็ได้กินแล้วท่าน นี่ครับ นี่ละบ้านเฮา อยู่ในเมืองในเมืองอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆครับบ่ได้มาเฮ็ดอย่างแนวมื้อนี้นะ บ่ได้เฮ็ดจังซี่ก็สุขใจไปอย่างนึง
อุ้ยคักเติบ
เว้ยถือว่าปนใหญ่เด้เนาะ
ไหว
เลี้ยวเลี้ยวเศร้าพุ่นละนี่
แล้วครับคนแล้วครับ
อุ้ย คักเติบ เว้ยถือว่าปนใหญ่เด้เนาะ
ไหว